ว้าว ทุกอย่างนี้คือดีมากเลยจ้าฉันชอบทุกชิ้นเลยอ่ะขอเก็บไว้ทุกชิ้นคนเดียวได้ไหม จ้าเอ๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราได้กล่องสุ่ม character เซรามิกมานะคะทุกคนและวันนี้จะมาเปิดให้ดูกันว่าเซรามิกญี่ปุ่นข้างในกล่องเนี้ยมันจะมีอะไรบ้างนะคะพร้อมมาลุ้นกันค่ะมาเลย แตนแตน พร้อมนะพร้อมนะพร้อมนะลุ้นกันลุ้นกัน ลุ้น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 นี่ โอ้โห หนักมากนะกล่องเนี้ยคือหนักมากหนักประมาณยี่สิบโลได้อะอุ้ย ว้าวทุกคนเฮ้ยมันเยอะมากใครอยากให้ดูอยากให้เห็นอะทุกคนน่าจะเห็นอยู่เนาะว้าวมีทั้งจานอะเดี๋ยวเราจะมาหยิบออกให้ดูทีละชิ้นนะคะว่าข้างในอะมันมีอะไรบ้างโอเคไหมคะนี่สิ่งแรกที่เราเจอเลยนะคือมิกกี้เมาส์ค่ะ มิกกี้เมาส์สิ่งแรกที่เราเจอเลยคือมิกกี้เมาส์แทนแทนว้าว อุ้ยอันนี้ขอแบบเอาไปกินกาแฟได้ ขอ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 อันนี้ขอขอ แล้วต่อไปค่ะอันนี้วันพีซอันนี้วันพีซมันเป็นเหมือนเอ่อหนังสือหรอไม่แน่ใจวันพีซนะคะอ่ะมาต่อ แล้วก็อันเนี้ยคือเขาห่อหนังสือพิมพ์มาดีมากอู้จานลายสวยเลยนะคะลายสวยเลยเอาไว้ใส่แบบใส่คุกกี้ได้ใส่แบบว่าใส่เค้กได้อะไรประมาณนี้นะคะว้าวเจอของน่ารักมาก เป็นมินเนี่ยนค่ะอุ้ยมันเป็นแก้วเหรออุ้ยน่ารักมากเลยอะ เป็นแก้วค่ะอู้ไม่อ่านนะภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก <laughs> นี่น่ารักน่ารักเลยน่ารักเลยน่ารักเลยแก้วมินเนี่ยนนะคะน่ารักมากน่ารักเลยอ่ะ โอ้อะอ่ะอันนี้ชิ้นเท่าไหร่แล้วชิ้นที่สี่ผ่านไปชิ้นที่สี่ผ่านไปอ่ะมาลุ้นต่อเดี๋ยวเราขอแบบขออนุญาตเปิดที่มันอยู่ในหนังสือพิมพ์ก่อนนะในกล่องอ่ะเรายังไม่เปิดนะคะในกล่องยังไม่เปิดนะเพราะว่าในหนังสือพิมพ์อ่ะเราจะไม่รู้ไงว่าข้างในมันเป็นอะไรบ้างแต่แต่ คิตตี้ สุดยอดสวยมากทุกคน โอ้โห โคตรสวยอะคิดดูนะอะจิบกาแฟเบาๆนะคะจิบกาแฟเอ้ยทานซุปอะไรอย่างเงี้ยเก๋ๆทานซุปเก๋ๆนะคะเนอะคิตตี้ก็มาคิตตี้ก็มาอะคิตตี้ไปฝั่งนี้ลูกระวังแตกนะจ๊ะวายอันนี้มันจะเป็นกล่องอะไรเว้ยอันนี้มาพร้อมกล่องเลยหนังสือพิมพ์อยู่ข้างล่างไว้ก่อน อ๋อ อันนี้คืออะไรอ่ะ ว้าย วันพีชจ้า นี่คือแก้ววันพีชจ้า เฮ้ย กาแฟดี ดี ดีเลย กาแฟร้อน กาแฟสด กาแฟร้อนดีเลยค่ะ อันนี้ดี อุ๊ย เดี๋ยวนะ เขาไม่ได้มาแค่แบบ ไม่ได้มาแค่กล่องเดียวจ้ะ เขามาหลายกล่องจ้ะ เขามาหลายกล่องจ้ะ ลายเหมือนกันเนี่ย อ๋อเหมือนกัน ลายเหมือนกันเลย โอเคเลย อันนี้ถือว่าโอเคเลยนะ ลังนี้คือแบบ ถือว่าสวยเลยอะลังนี้ถือว่าสวยเลยอะ เออ อ่ะ มีหนึ่งสองสาม สี่หนึ่งสองสามสี่วันพีชดีอ่ะ อันนี้ดีงาม วันพีชดีงามนะคะ ใครอยากได้ก็คอมเมนต์มานะคะ ใครอยากได้คอมเมนต์มานะ วันพีชนะ เป็นแก้ววันพีชอุ้ยมาลุ้นในหนังสือพิมพ์อีก มาลุ้นในหนังสือพิมพ์อีกเต้นเต้นเต้นในหนังสือพิมพ์อุ้ย คิตตี้ค่ะ คิตตี้มาอีกแล้วนี่ ใครเป็นแฟนคลับสาวกคิตตี้คอมเมนต์มาหน่อย อุ้ย อุ้ยน่ารักอ่ะ มันเป็นแบบจานรองแก้ว อุ้ยอันนี้มันคู่กันไหม เฮ้ยดี ดี อ้ายมันเป็นฝาเว้ย มันเป็นฝาของคิตตี้อ่ะ เนี่ยมันลายเหมือนกัน มันเป็นฝาแบบนี้เอ้ยน่ารักมากอ่ะ ถ้าเราเข้าใจไม่ผิดนะ ถ้าเราเข้าใจไม่ผิดนะว่ามันคือฝา มันน่าจะต้องใช่แหละ อ๋อ อันนี้คือ Monster Hunter ค่ะทุกคน Monster Hunter นะคะ อันนี้นะคะ โอ้ อันนี้คืออะไร อุ้ย Monster Hunter เหมือนกัน อันนี้เป็นจานนะคะ เป็นจาน Monster Hunter นะคะ อันนี้ก็ใช่ มาสองใบเลยเอ้ย มันมาเป็นเซตเลยอะ ใครเป็นแฟนคลับ Monster Hunter คอมเมนต์มาหน่อยนะคะ ใครจะเป็นแฟนคลับนะ โอ้ มา มาลุ้นไอ้นั้นหนังสือพิมพ์เนี่ยเราชอบ มันต้องแบบมีอะไร วาย หมีภู เป็นแก้วหมีภูน่ารักมากเลยนะคะ อันนี้น่ารักมากแก้วหมีภู เอ้ยเราชอบอ่ะ เราโอเคมากเลยอ่ะ เราโอเคเลยอ่ะ ว้าว แก้ววันพีชมาอีกแล้วค่ะ แก้ววันพีชนะคะ เอ้ย ในหนังสือพิมพ์ อุ้ย อยากให้ดูใกล้ๆ อันนี้สวยมาก สวยมากเลย นี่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  เป็นหมีภูแบบ อุ้ย snowman หรอเฮ้ย อายสวยแบบสวยเลยอะดูดิ น่ารักมากนะคะ ตัวนี้คือน่ารักมากเลยอะเอ้ย มันไม่ได้มีแค่เซรามิกเว้ยทุกคน มันมีอย่างอื่นมาด้วย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราหยิบอย่างอื่นให้ดู อ้าย โอ้โหสโนไวท์ สวย <laughs> เป็นงานไอ้นี่เหรอเป็นงานเรซินเหรอโอ้ยสวยมากแม่ฉันถูกใจสิ่งนี้ ถูกใจสิ่งนี้มากเลยฉันรักนางสโนไวท์ค่ะคนแคระค่ะเอ่ยน่ารักมากเลยอ่ะ เฮ้ยรังนี้ดี ยังเปิดไม่หมดเลยนะ ได้แค่นี้เนี่ยเหลืออีกตั้งเยอะข้างล่างมันต้องมีอะไรอีกแน่เลย โอ้ย เฮ้ยแบบ ลุ้น อ่ะว้ายสนุปปี้ก็มาใครเป็นแฟนคลับสนุปปี้จ๋านี่แฟนคลับสนุปปี้ค่ะมาเลยมาเลยว้าวมันไม่ได้มีมาแค่แบบว่าใบเดียวนะมันมีมาหลายใบเลยนะ อายมาอีกแล้วมาอีกแล้ว นี่เดี๋ยวจะหยิบให้ดูคือข้างในอ่ะมันไม่ได้มีแค่เซรามิก มันมีแบบนี่พัฒนาการอันนี้เป็นของลีลาคูมะเลยน่ารักเลยอ่ะ คือมันแบบมันไม่ได้เรียกว่าแบบว่ากล่องสุ่มเซรามิกไหมมันเรียกว่าแบบกล่องสุ่มรวมๆไหม เอ้ยน่ารักอ่ะอันนี้นะคะลีลาคูมะนะคะลีลาคูมะน่ารักเลยอุ้ย อ้ายทุกคนดูดิเจ้าหญิง อันนี้อะไรนะ เฮ้ยอลิสอลิสค่ะ ดีอะ ว้าวข้างในเขาก็จะเป็นแบบ ข้างในจะเป็นแบบนี้นี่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 เอ้ยอันนี้คือดีมาก เหมาะแก่การแบบเก็บสะสมแบบเก็บสะสมเลยอะเออ อ่ะใครอยากได้คอมเมนต์มา <laughs> ใครอยากได้คอมเมนต์มาโอ้ อ้อยทุกคนหลังนี้คือดีอะ โอเคมากเลยเราโอเคเราโอเคอะ อันนี้คืออะไรอันนี้คือชินามอนค่ะเราอยากรู้เราอยากรู้ว่าข้างในคืออะไรตึ๊ดเต้นมันเป็นแก้วค่ะ อุ้ยดีงามว่ะ อุ้ยมันไม่ใช่แก้วอ๋อมันเป็นแก้ว เอ้ย แล้วเป็นลายชินามอนสวย สวยเลย อ่ะเดี๋ยวค่อยเก็บ เอาไว้ก่อนว้าว แก้ววูดดี้ แก้ววูดดี้เอ้ยสวยมากนี่ให้ดูเลยงานสวยมากเลยโอ้โห และนอกเหนือจากเซรามิกนะคะเหนือสิ่งอื่นใดก็คือนางมีของแบบเครื่องเขียนเจ้าหญิงโซเฟียค่ะเจ้าหญิงโซเฟียอุ้ย ดีอะ ดีอะฉันโอเคฉันโอเคมากเลยนะคะฉันโอเคมากเลยไอสติกเกอร์ค่ะสติกเกอร์น่ารักมากนะคะสติกเกอร์นะหุยเนี่ยมันคือโปสการ์ดเว้ยทุกคน เฮ้ยเจ้าหญิงเยอะมากเลยรังเนี้ย แอเรียล อันนี้อะไร Beauty and the Beast นี่ค่ะ เจ้าหญิงเบล ซินเดอเรลล่าค่ะ ซินเดอเรลล่านะคะ โอ้ย เจ้าหญิงทิงเกอร์เบล ทิงเกอร์เบล Beauty and the Beast ว้าวโอ้ยน่ารักอ่ะ ขออนุญาตเก็บทั้งหมดเลยได้ไหมในลังนี้ <laughs> ขออนุญาตเก็บทั้งหมดเลยในกล่องนี้ โอ้ยอันนี้เป็นสมุดของคิตตี้นะคะ อันนี้เป็นสมุดของคิตตี้นะคะ อุ้ยน่ารัก ว้าว ใครอยากฉันว่าฉันว่าใครหลายคนต้องตั้งกล้องต้องการสิ่งนี้แน่นอนเลย มันคือเป็นเหมือนไพ่ปะวะ อันนี้มันคือไพ่ไหม ไพ่ไหม เฮ้ยมันคือไพ่ มันคือไพ่เว้ยทุกคน มันเป็นไพ่อ่ะ โอ้ยมันดี อันนี้เป็นไพ่วันพีซนะคะ ตัวนี้นะคะ โอ้ มาเห็นไหมบอกแล้วมันไม่ได้มีแค่เซรามิกไว้ทุกคนมันมีเนี่ย อันนี้เป็น Post-it นะ Post-it เอ่อลีลาคูมะ แล้วก็นี่สติกเกอร์ก็มีอย่างเงี้ย สติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์ อันนี้เป็นสติชสติช Post-it อันนี้ก็เป็น Post-it เหมือนกัน เป็นอ่าเอลซ่านะคะ Post-it เอลซ่า อุ๊ย ดินสอก็มา เนี่ย ดินสอ ดินสอค่ะแล้วไม่แบบ คือยางลบนะจ๊ะยางลบก็มานะจ๊ะยางลบด้วยจ้ะดินสอและยางลบจ้ะเลิศค่ะ เออดีอ่ะ โอ้ยสวย อันนี้ก็สวยเนี่ย มันเป็นแบบเพนกวินเหรอ เพนกวินนะคะ นี่อยู่ในแบบหนังสือพิมพ์เขาแพ็คมาดีมากเลยอ่ะเขาห่อมาให้คือดีมากเลยนะแต่นแต่นแต่นในห่อนี้มันมีอะไรนะแต่นแต่นแต่นตะดึงลีลาคุมะค่ะ น่ารักมากอุ้ยลีลาคุมะคือดีมาก เป็นถ้วยนะอันนี้เป็นถ้วยนะคะ เอาไว้ใส่แบบขนมหวานน่ารักน่ารักดีน่ารักดีเอ้ยโอเคอ่ะเอ้ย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 อันนี้มีสองใบเหรออ๋อยอันนี้เป็นแก้วมิกกี้เมาส์ค่ะ แก้วมิกกี้เมาส์นะคะ มีมานี่สองใบเลย น่ารักดีน่ารักน่ารัก เก็บเก็บเก็บอันนี้ต้องระวังแบบต้องระวัง ต้องระวัง อันนี้คืออะไร กล่อง กล่องเฉยๆ กล่องเฉยๆ อันนี้คือหยิบให้ดูทุกชิ้นเลยนะเนี่ย อ๋อ อันนี้มันต้องเหมือนเหมือนแบบเป็นไส้ลิ้นชักใช่ป่ะหมีพูห์มันต้องมีลิ้นชักในนี้แน่เลยอะโอ้โห อันนี้หนักมาก อ๋อ มันเป็น เอ บี ซี นะคะ เป็น เอ บี ซี แล้วเป็นงานมิกกี้ค่ะ นี่ แล้วเป็นคำศัพท์ด้วยนะ อู้ดีอ่ะ อันนี้คือสอนคำศัพท์เลยอ่ะ สอนคำศัพท์ภาษาอังกฤษด้วยนะอันเนี้ย อ๋อ อันนี้ดีอ่ะ เฮ้ย ดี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  และต่อไปคืออะไร อ๋อ อันนี้จิ๊กซอว์ค่ะ จิ๊กซอว์วันพีซค่ะ ชิ้นต่อไปแต่แต่แต่อันนี้ก็เป็นจิ๊กซอว์วันพีซเหมือนกันนะคะ จิ๊กซอว์วันพีซนะคะ แต่ว่าคนละลายนะ คนละลาย โอ้โห มันไม่ได้มีแค่เซรามิกจริงๆด้วยเว้ย มันมีเยอะแยะมากมายเลยอะเดี๋ยวหยิบให้ดู อ่ะ นี่ หมีภูเป็นจานนะคะ อันนี้น่าจะเป็นเหมือนของเอาไว้แบบทำเป็นแบบว่าเหมือนของที่ระลึกอะน่ารักดีหมีภูนะคะ ตัวนี้หมีภูนะ แล้วก็มีโปสเตอร์ด้วย เขาเรียกว่าโปสเตอร์ไหมอันนี้เป็นดราก้อนบอลนะ อ่ะ นี่ดราก้อนบอลนะคะ น่าจะเป็นโปสเตอร์นะคะ ทุกคนดราก้อนบอลนะ แล้วก็โห มาสค์ไรเดอร์ยังมาเลยอะ <laughs> มาสค์ไรเดอร์ยังมาเลยอะทุกคนมาสค์ไรเดอร์นะคะ นี่เห็นไหมใครอยากได้มีไหมแฟนคลับต้องมีแหละอะ นี่ ไม่ได้มีมาแค่อันเดียวจ้ะมาสองเล่มเลยนะคะ มันเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ โอ้งาน ดี เอ็กซ์ เลยนะ เดี๋ยวรอบต่อไปอะมาเปิดกล่องสุ่ม ดี เอ็กซ์ ให้เอาไหมใครอยากให้เปิดนะคอมเมนต์มาหน่อยเฮ้ย สวยนะ กรอบรูปมิกกี้เมาส์ค่ะมิกกี้มินนี่ Happy Birthday เจ็ดสิบปี เจ็ดสิบปีมิกกี้มินนี่อุ้ยอันนี้มันดีตรงนี้หรือเปล่าให้ดู นี่ มันเป็นแบบเนี่ยเนี่ยเห็นปะ มันเป็นเหมือนเหรียญสีทองอยู่ข้างในอ่ะอุ้ยแต่มันนี่น่ารักมากเลยอ่ะ Happy Birthday Happy เจ็ดสิบปี Birthday เหรอ เฮ้ยสวยอ่ะ สวยเลยอ่ะทุกคนอันเนี้ยน่ารักดีอ่ะเป็นงานไม้ โอ้ยโปสเตอร์มาอีกแล้วจ้านี่นะคะมีสองใบเลยนะคะดราก้อนบอลนะมีสองอันเลยว้าวอันนี้คืออะไรหนอเอออันนี้เป็นจิ๊กซอว์โตโตโร่ใหม่เลยอันนี้แบบใหม่เลยอ่ะ อ้ายอันนี้สวยงานแบบ สตูดิโอจิบิ <laughs> งานดีงานดีอุ๊ย มันไม่ใช่จิ๊กซอว์เหมือนแบบจิ๊กซอว์กระดาษปะวะทุกคนมันเป็นเหมือนแบบว่า มันเป็นเหมือนไม้อะ มันเป็นเหมือนไม้อะมันเป็นเหมือนไม้อัดอะเหมือนไม้อัดแบบแผ่นเล็กๆอะนี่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  น่ารักมากเลยนะอันเนี้ย คือแบบว่าถือว่าโอเคเลยค่ะ น่ารักอ่าใครชอบโตโตโร่นะขอแฟนคลับโตโตโร่นะใครชอบนะจ๊ะโตโตโร่ ว้าวนี่ค่ะมีจานดราก้อนบอลด้วยนะคะจานดราก้อนบอล แล้วก็อันนี้เป็นเป็นแบบลิ้นชักเล็กๆเอาไว้เก็บของนะคะเป็นของนิราคุมะนะคะตัวนี้ อุ้ยอันหมีภูอันเนี้ยมันไม่มี มันไม่มีตัวลิ้นชักอะ <laughs> มันจะอยู่มันจะอยู่ที่อื่นไหมอันเนี้ยเขาเขาให้มาแค่เนี้ย อันนี้เป็นฝาของ ของอะไรหนอ มีแค่ฝา อ๋อเป็นของตัวนี้หรือเปล่า ไหนล่ะไหนล่ะ ใช่ไหม เอ้ยแต่ได้อยู่นะ เอ้ยเพนกวินน่าจะใช่เลยเพราะว่ามันพอดีเป๊ะเลยแต่ว่ามันคนละสีอะ อุ้ยแต่มันก็ได้อยู่นะเออน่าจะใช่นะคะตัวเนี้ยเป็นฝาของนกเพนกวินตัวนี้นี่เอง น่ารักมากน่ารักมาก โอ้ยจานสนุปปี้ค่ะมาอีกแล้วนะคะจานสนุปปี้มาในกล่องเลยนี่จานสนุปปี้ค่ะ แต่แด้ จานสนุปปี้ แล้วก็ อันนี้ก็อันนี้เป็นแก้วของดราก้อนบอลค่ะเป็นแก้วของดราก้อนบอลนะคะ แล้วก็ต่อไป อ๋ออันนี้ก็แก้วของดราก้อนบอลค่ะมาสองใบเลยนะคะแก้วดราก้อนบอลค่ะมาสองใบเลย ต่อไปต่อไปต่อไปอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมีห่อหนังสือพิมพ์มาอีกแล้ว แตนแตนแตน ว้าว คิตตี้ค่ะอันนี้เป็นแก้วคิตตี้นะคะทุกคนน่ารักเอาไว้กินน้ำเท่ๆเก๋ๆสวยๆนี่แก้วสนุปปี้ค่ะต่อไปค่ะอันนี้เป็นอ้อ อันนี้เป็นดินสอสมุดแล้วก็ยางลบนะคะเป็นของมิกกี้เมาส์นะคะ มีกระดาษมาอีกแล้วจ้ะลุ้นนะ ลุ้นนะแตนแตนแตนสุ่มในสุ่ม <laughs> สุ่มในสุ่มอุ้ย เฮ้ยสวยมาก มันคือนาฬิกามินนี่นะคะคือสวยมากแบบสวยเลยอะ เนี่ยแล้วแขวนผนังได้ด้วยเห็นปะแขวนผนังได้ด้วยน่ารักทุกคนดีอ่ะนี่คือดีอ่ะ อ่ะและชิ้นต่อไป อุ้ยโดเรมอนอันนี้น่าจะเป็นซองจดหมายเหมือนอั่งเปาประมาณนี้นะคะเหมือนอั่งเปานะ และก็ อันนี้เป็นว้าว ใหญ่มาก โอ้โห Pirate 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 of Caribbean พูดถูกไหมอะ <laughs> พูดถูกไหมอะอย่าอย่าให้พูดภาษาอังกฤษไม่ได้พูดไม่ได้ <laughs> พูดไม่ได้ไม่ได้เลย นี่ค่ะ มันดีมาก ของทุกอย่างนี้คือดีมากเลยจ้า ฉันชอบทุกชิ้นเลยอะขอเก็บไว้ทุกชิ้นคนเดียวได้ไหม แล้วก็สุดท้ายและท้ายสุดเขาให้อันนี้มาเว้ยทุกคนเราก็ไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้อะ สุดท้ายแล้วท้ายสุดอ๋อมันเป็นสติกเกอร์เหรอ มันเป็นสติกเกอร์เหรอ มันคือสติกเกอร์เว้ยมันคือสติกเกอร์มันเป็นวันพีซมันมีหลายอันอะ มันมีหลายอันอะ เนี่ยมันมีแบบเยอะแยะมากมายก่ายกอง มันมีลายมันมีลายโปเกมอน นี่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 ใครชอบใครชอบอะไรที่มันเป็นนี่นี่เห็นไหมเห็นไหมโปเกมอนเห็นป่ะเห็นป่ะโปเกมอนน่ารักมากเห็นดูใกล้ๆ โอ้ยส่วนใหญ่จะเป็นโปเกมอนแล้วแบบเป็นเหมือนตัวตัวหายากๆทั้งนั้นเลยอะอันเนี้ยมีหลายอันอะ โหถ้าฉันให้ดูหมดนี่ประมาณครึ่งชั่วโมงอะมันเยอะมากเลยทุกคนอันนี้เป็นอะไรของแมวมาลี หุยคือของแบบกระจุกกระจิกน่ารักน่ารักเล็กๆน้อยๆอะเขาให้มาเลยนะอันเนี้ยอุ้ยน่ารักอุ้ย เฮ้ยมันไม่ได้มีแค่โปเกมอนมันมีเจ้าหญิงอันนี้เจ้าหญิงโซเฟีย มีเจ้าหญิงโซเฟียมีหลายลายนะแล้วก็มีอันนี้ด้วยนี่เจ้าหญิงเบลไหม นี่ใช่ไหมเจ้าหญิงเบลไหม แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นโปเกมอนนั่นแหละโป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 เกมอน <laughs> แล้วก็อันนี้นะคะ ไพ่วันพีช และของทั้งหมดนี้ ฉันชอบมากเลย หมดแล้ว หมดแล้วไม่มีแล้วหมดกล่องแล้ว ใครชอบอะไรชิ้นไหนนะคะยังไงลองคอมเมนต์มาหน่อยนะคะทุกคนอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาติชมกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ
ใหม่ Nattayaar ชาแนล